คลิปนี้เขยโคราชจะพาสาวตะโกไปดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับ มาดูกันนะครับว่าความสวยงามของพระอาทิตย์ตกยามเย็นที่ไทจงจะสวยงามขนาดไหนกันนะครับ ก็บอกเลยนะครับวันนี้คนเยอะมากๆเลยครับเวลายามเย็นนะครับ ดูอากาศนะครับ ดูจำนวนคนนะครับที่มารอชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับ ได้บรรยากาศมากเลยครับ ทั้งวิว ทั้งลม ความเย็นก็กำลังพอดีนะครับ
พวกเหยียบพาตกข้างล่างนะสู นะ เออ อีกคนก็เดิน เต็มเลย เออ เราก็เดินถูกทางเลยแต่คนมันยืนฝั่งนู้นเขายืนไงเขาก็เลยเดินมาเบียดฝั่งเรา เออเราก็เลยดูว่าคนมันเยอะจังเลย อืมเขาจะบ่เบียดเขาตกซะบ่ โอ้ แล้วเราจะเดินถึงไหมเนี่ย โอ้ ตาย
ต้องมาตะเวนกว่านี้เนาะ
อืม กันหันกันหัน มันบ่ได้แต่คนหลาย อืมสวยครับสวยสวยสวย <laughs> สะพานเดินลงทะเล ไม่รู้เหมือนกันพี่เขามาอ๋อ <laughs> เขามาทำอะไรกัน อ่าเดินลงทะเลพี่หนู มาทะเลกันข้างล่างนู้นปลายทาง ส่วนสะพานก็เป็นทะเล ลงไปเล่นน้ำจับปู ชมวิวริมทะเล ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นพวกปูปูทะเล ดูวิวดูวิวบรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็น เป็นแล้วมาบ่ฮอดเนี่ย
มาตอนเช้าเอาบอกผู้ใดสิเอานำนี่ แม่มาแกะโอ้มันบ่ได้อีหยัง มันบ่ได้หยังเลยมึงเนี่ย อืมเสียดายอ่ะมันสวย
ตะส่งมือใส่อ่ะ เยอะมากๆคน เยอะจริงๆ
ตรงนี้ก็เขยโคราชก็จะให้ชมวิวรอบๆนะครับ ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกพอดีนะครับ ตรงนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงนะฮะห้าโมงเย็นนะครับพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกลงนะครับ ส่วนการเดินทางก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะมานะครับ จากสถานีรถไฟไทจงนะครับ ก็ ขี่รถเมล์สาย สามศูนย์เก้า มาสุดสายนะครับ ก็จะมาถึงเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ เย็นสบายครับผม ความและได้ดูความสวยงามของพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคู่หนุ่มสาวนะครับ พาแฟน พาครอบครัวมาดูพระอาทิตย์ตกได้บรรยากาศมากเลยครับ ดูอากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เขยโคราชกับสาวตะโกได้ทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมกันนะครับ